ไปร้องอ่ะ มันเจ๊งหมดแล้วอ่ะ
เอาปัจจุบัน
แล้วปัจจุบันไงเดินสายร้องเดินสายร้องตามงานอย่างเดียว
เอาปัจจุบันสิปัจจุบันอยู่ที่ไหน ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็มีบ้าง
ปัจจุบันทำอาชีพอะไรครับ
ตอนนี้เป็นเซลล์ค่ะ
ขายอะไรฮะ
ปกติขายรถค่ะ แต่วันนี้ขายหน้า
เราอย่าบอกงั้นสิเราบอกว่า
เป็นเซลล์ขายรถ
ขายรถที่ไหน
เราขายโชว์ขายโชว์
อ๋อ ขายรถยนต์นะคะโตโยต้าสาขาหัวหินค่ะ
มาจากหัวหิน
ใช่ค่ะ
คุณมาจากหัวหิน
ใช่ค่ะ
แล้วไปออดิชั่นที่ไหน
บางกะปิค่ะ
โอ้โห นี่เขาตั้งใจนะ
ใช่ใช่
ค่ะ
จากหัวหินตั้งใจทำไมถึงมาออดิชั่น
ตั้งใจมาจากหัวหิน
ก็เห็นเปิดรับสมัครแล้วก็อยากลองค่ะเผื่อแบบอาจจะเป็นเวทีนี้เวทีแรกที่ยังไม่ปิดแล้วก็ไม่เจ๊ง
พี่นกเขาอวยพรเราใช่ไหม
เราจะให้น้องเขาประกวดดีไหมพี่
เขาอวยพรเราใช่ไหมอ่ะ
เขาจะโอเคไหม
เอา แล้วคนเมื่อกี้ที่ผ่านไป
โอ้โห เรื่องร้องเพลงหนูอาจจะไม่สู้หนูเปลี่ยนเป็นชั่งน้ำหนักแทนได้ไหมคะ
อันนี้กินขาดแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะคะ
แต่วันนี้เราเพลงอะไรมาสู้ครับ
ขาดด้วย วันนี้เพลงเต้ยลาหน้าเฟสค่ะ เชื่อสวัสดีค่ะ ฮิฮิอ่ะอ่ะ เชื่อเฮ้เฮ้เฮ้ซะอ่ะอ่ะ น้องแท็กเลยสดได้มาเอแท็กไปให้อายได้หูในเมื่อที่อายมีคู่ที่น้องผูกแขนป้อนไข่รุ่นที่กำลังไล่สดคือคนที่อายทิมไปงานแต่งอายมาบ่ไหวอัดคลิปห้องให้ลามลา หน้าเฟซที่หน้าเวทีมีฤทธิ์ดีกรียอมใจอยากฟังและเสียงลำก็ได้คอมเมนต์มาได้ขอมาหมอลำละมาลำหน้าเฟซมีเหตุให้มีน้ำตาหากป้อนบ่ลงจังว่า คลิปหน้าสิขอแก้ตัวมา ขอให้อายมีสุขสมหวังฮักกันเหมือนแกนอิจฉาแฟนอายได้ผู้นั้นคนได้ห่มนอนคงเป็นย้อนน้องบ่มีบุญเข้ามาลุ้นเอาไปผู้เสียใจคือน้อง เชื่อเฮ้เฮ้ กลอนนี่สัว กลอนนี่สัวเตยลาหน้าเฟสเฮ้เฮ้กลอนนี่สัวเตยลาหน้าเฟสที่จัดให้เป็นพิเศษสำหรับคนแพ้ทั้งหลายกดหัวใจรัวๆให้คนถึงตัวแน่อายสัมมาปีสังวาดงั้นกินดองทางออนไลน์ให้จื้อให้จำเด้อใจ อย่าหักถอยง่ายอีกเด้อ เชื่อ เตยลาเตยลาหน้าหาเตยลาเตยลาหน้าหานใหญ่วันละมาอยู่หน้าเฟซแช่ให้ดังไปทั่วประเทศมีคนแห่อยู่ตรงนี้ได้ละเทลาทั้งน้ำตาให้เจอรากับเขาเถิดหนอ ลาใจหน้าจอกันเด้ออาย ก่อนเด้อ อาย เชื่อ เขายา
เป็นไง
น้ำหนักจะลงไปประมาณ2 กิโลเขาเนี่ย
อันนี้ฉีกแนวไปเลยเป็นแบบหมอลำ
เป็นแบบออกหมอลำเลย
ใช่
ไม่รู้
เดี๋ยวหนูหายใจก่อน
เวลาขึ้นมาก็มันก็ดีอยู่หรอกพอไปกลางๆมันจะหอบหอบเหนื่อยๆ แล้วมันจะออกไปเพี้ยนๆนิดๆเอาละโดยรวมก็ขอให้
ขอบคุณค่ะ
เก่งไม่เก่งไม่ทราบนะคะ แต่จะบอกว่าถ้าน้ำทิพย์มาอยู่กับครูปิ๋ม3 ชั่วโมงขอเวลาแค่3 ชั่วโมงรับรองทุกอย่างจะต้องเปลี่ยนไปและดีมากเพราะว่าน้ำทิพย์มีแววดีทุกอย่างเลยบุคลิกภาพหุ่นเหินมาได้แล้วบอสคะรับรองว่าคนนี้จะเปลี่ยนแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือแล้วก็เป็นไปในทางที่ดีมากด้วย
แล้วคุณครูจะไม่เป็นคนถัดไปที่เจ๋ง
ไม่เจ๋ง อยู่ๆก็หันมาฆ่าแม่ซะเลยนี่
ขอโทษค่ะขอโทษ
ไอ้เรื่องเจ๊งๆนี่หยุดพูดกันสักทีได้
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ใช่ไง
น้องเขาบอกว่างานต่อไปอ่ะสนใจจะไปร้องหน้าร้านขนมเปี๊ยะอยู่นะ
ค่ะใช่ค่ะรับ
ให้ไปร้องที่ห้องเลยไม่ต้องไปหน้าร้าน
โอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
นี่คือความตั้งใจของนักการสรุปแล้วเขาก็มีดีตรงที่เขาเป็นแบบว่าไม่ปรุงแต่ง ร้องสนุกแบบธรรมชาติโดยไม่มีจริตจักร้านใดๆมาเจือปน
เขามีอะไรที่ซื่อๆดีค่ะเขาแสดงทุกอย่างออกมาด้วยความซื่อแล้วก็ทุกอย่างมันไม่มีจริตขอเวลา3 ชั่วโมงท่านหนูได้ผ่านเข้ารอบไปรับรองหนูเสียมากค่ะ
นี่3 ชั่วโมงเจ๋งเลยใช่ไหมถ้าอยู่กับพี่3 ชั่วโมงนี่โอ้โหชีวิตรุ่งโรจน์เลยนะ
น้องน้ำทิพย์
ใช่ค่ะ
เป็นคนที่มีการ entertain ออกมาแบบซื่อใสบริสุทธิ์เป็นธรรมชาติแบบนี้ขอชมว่าน่ารักมากครับ
เอาไปอยู่สัก3 ชั่วโมงไหมล่ะ
อันนี้2 ชั่วโมงครึ่งก็จะพลิ้วแล้วครับผม
เกทับไปอีก
มีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไปถึงคนทางบ้านหรือร้านที่เจ๊งแล้วมั้งไหมครับ
ค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เจ๊งนะคะติดต่อทิพย์มาได้นะคะ เฟซบุ๊กค่ะทิพย์ธัญรัตน์นะคะภาษาไทยเลยเบอร์โทรนะคะ 0923725134
รับงานทั่วไป
รับงานทั่วไปค่ะ
งานศพงานบวช
งานศพงานบวชงานแต่งได้ค่ะ
ได้หมดเลย
ค่ะ
นะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับ